ลังแบบว่าทำงานอยู่นะคะ
ตอนนี้คุยเล่นๆนะ
คุยเล่นๆใช่น้องมุกพามาคุยเล่น
ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ ที่กี่โมงแล้วเอ่ยสี่ทุ่มครึ่งยัง
ๆสี่ทุ่มครึ่งหรือยังเออ
ห้าทุ่มแล้ว
ตอนนี้สี่ทุ่มห้าทุ่มครึ่งแล้วค่ะลูกดึกแล้วด้วย
โอ้ยังไม่นอน ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
มาเร็วสวัสดีค่ะก่อนเลย ทำอะไรคะน้องมุก ทำอะไรอยู่ลูก มาคุยกับพี่ๆเรื่องอะไรอ่ะคุยไปสิ ทำไมสามสองหนึ่ง
เอาไป
สวัสดีค่ะ โอ้จะได้เรื่องไหมเนี่ยพี่หมิวยังได้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนะคะฟันจะ
เอาสิเร็วก็พูดสิโธ่ก็ดีแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะน้องมุกนะคะจะมีข่าวดีมาบอกนะคะ คือน้องมุกนะคะ ฟันจะหลุดโอ้ตื่นเต้นอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าฟันถ้าฟันจะหลุดน้องมุกจะหล่อไหมอะ
ก็หล่อเลยค่ะลูก อ๋อวันนี้มาบอกพี่ๆเหรอว่าหนูฟันหล่อ
เป็นคุณยายแก่เลย
คุณยายแก่ฟันหล่อเหรอ
อ๋อ ไอ้ค่ะเลย
อ่ะน้องมุกจะมาให้พี่ๆดูนะคะว่าฟันน้องมุกกำลังจะหลุดแล้วนะ
คือน้องมุกไปเคยทำฟันมาสองสามครั้งแล้ว คือตอนแรกๆไม่เจ็บตอนหลังๆคือแงร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้เลยเพราะว่าอะไรอ่ะลูก
เพราะว่า เอิม
คุณหมอ เปลี่ยนคนใช่ไหม
ใช่
ก็เลยไม่ไม่คุ้นก็เลยเจ็บเลย
ใช่
แต่ตอนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปไปทำจะเจ็บไหมเนี่ย
แล้ว ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
แล้วไหนฟันซี่ไหนจะหลุดให้พี่เขาดูสิให้พี่ๆเขาดูสิ
เออเออเรื่องนี้
โยกเลย
คืนนี้ไม่หวังจะหลุดนะ
ใช่เดี๋ยวตื่นมาฟันหลุดออกไปเลย <laughs> แล้วทำไมยังไม่แล้วแล้ววันนี้จะมาคุยอะไรกับพี่เขาเนี่ย
คือเรื่องข่าวดีมันจะหลุดถ้าวันไหนหลุดน้ำมูจะให้ดูทันทีเลย วันนี้น่าจะหลุดตอนนี้เลยนะ เนี่ยซิกเนี้ย
เหรอ
ใช่ น้ำมูกกลัวมากเลยว่ามันจะหลุดตอนกลางคืนแล้วเหมือนแบบถ้ามุกกลืนน้ำลายเข้าไปแล้วฟันมันจะไหลไปคอไหม
ไหนสิ
อ้าวแล้วทีจะทำไงล่ะ
หมายถึงว่าอะไรอ่ะ
สมมติ น้องมุกหลับอยู่นะคะเพื่อนๆแล้วฟันมันหักแล้วมันอยู่ในปากน้องมุกนั้นและถ้าน้องมุกกลืนน้ำลายเข้าไปแล้วจะทำยังไง
จะทำยังไงดี ก็กลืนเข้าไปก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอลูกอ๋อฟันฟันหักเข้าไป
ฟัน
ก็แย่เลยทีนี้
ต้องไปหาหมอ
ใช่
อื
ถ้าเราไม่อยากไปหาหมอเราก็ต้องรักษาความสะอาด
ม อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ แม่
ตอนนี้แม่ก็กำลังแบบว่าทำงานอยู่นะคะ
ตอนนี้คุยเล่นๆนะ
คุยเล่นๆใช่น้องมุกพามาคุยเล่นๆ
ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ ที่กี่โมงแล้วเอ่ยสี่ทุ่มครึ่งยัง
สี่ทุ่มครึ่งหรือยังอ่า
ห้าทุ่มแล้ว
ตอนนี้สี่ทุ่มห้าทุ่มครึ่งแล้วค่ะลูกดึกแล้วด้วย
โอ้ยังไม่นอน คือตอนนี้เรายังไม่นอนค่ะพี่หมิวนอนแล้วน้องมุกยังไม่นอนห้าทุ่ม แต่ คง
แต่
คงไม่ได้ลงห้าทุ่ม
คงไม่ได้ลงห้าทุ่มลงไป
เพราะว่าน่าจะไม่มีใครดูห้าทุ่ม
อ๋อ
เพื่อนๆแต่เมื่อกี้น้องมุกเพิ่งไลฟ์สดไปอ่ะห้าทุ่มครึ่งมั้งใช่ปะ เสร็จกี่ทุ่ม
ใช่ ห้าทุ่มครึ่ง
<gasps> หอไลฟ์กี่ไลฟ์ตั้งแต่กี่โมงเขาแน่
ไลฟ์ตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าๆค่ะถึงห้าทุ่ม
ใช่ อืมคือถือว่าเยอะนะ
แบบว่าคนดูเยอะมาก
เออหนึ่งร้อยสี่คนน้ำที่น้ำมุกไปเห็นนะแล้วเราก็เล่นแอปตุ๊กแกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
แอปตุ๊กแกแอป หลายอย่างอะค่ะ และบางคลิปนะคะนุงนะคะอาจจะทำคลิปตุ๊กแกนะคะหลอกคุณพ่อนะหรือว่า แมงมุมหลอกคุณพ่อเพราะคุณพ่อกลัวแมงมุมค่ะ
ว้าวน่ากลัวจังเลย
แล้วคือน้ำมุกนะคะถ่ายคลิปใส่เครื่องที่น้ำมุกถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะคือน้ำมุกจะเก็บไว้ให้พี่หมิวดูทั้งหมดเลยค่ะว่าน้ำมุกมีอะไรมาให้พี่หมิวดูซึ่งน้ำมุกก็กลัวมากเลยค่ะ
กลัวมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วหนูก็ถ่ายไว้เดี๋ยววันไหนนะคะที่คุณแม่พี่หมิวน้ำมุกนะคะว่างก็จะมาแกล้งคุณพ่อนะคะคือเอาเอาแมงมุมมาไว้หน้าจอใช่ไหมแล้วเราก็จะ มาแกล้งคุณพ่อเลยคือให้คุณพ่อเล่นโทรศัพท์เครื่องนั้นใช่ไหมคุณแม่
ใช่
โอ้ยอย่าตื่นเต้นมากอยากทำแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องรอน่าจะ ประมาณพรุ่งนี้วันนี้ <laughs> โอ้ย
โอ้
โอ้น่าจะ น่าจะ อาทิตย์หน้า <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหนูว่าไม่ถึงอ่ะ น่าจะ ใกล้ๆแล้วแหละน้ำมุกว่าอย่างนั้นนะคะตอนนี้น้ำมุกอยากสลีปแล้ว
เราจะรีบแล้วอ่ะขอตัว
โอเคน้ำมุกนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่หมิวกับน้ำมุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Good afternoon.